สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการเล่าหนังสือที่เป็นหนังสือเพื่อการพัฒนาตัวเองนะครับ เป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ How to สำหรับเล่มนี้ชื่อว่า Input Output สุดยอดทักษะของคนเก่งงาน ผู้เขียนเล่มนี้นะครับเป็นชาวญี่ปุ่น ชื่อว่า คิยามะ ฮิโรซึงุ เล่มนี้เป็นหนังสือที่แปลมาจากประเทศญี่ปุ่น ผู้เขียนเป็นอาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์ เขาเล่าว่าหนังสือเกิดจากการรวบรวมปัญหาของเหล่านักศึกษาระดับท็อปที่หลังจากเรียนจบ เข้าสู่สังคมการทำงาน แล้วเครียดที่ได้พบว่าสิ่งที่เคยร่ำเรียนมาหลายปี กลับนำมาใช้ได้น้อยมาก หรือใช้ไม่ได้เลยในโลกของการทำงานจริง จนสับสนว่าจะต้องปรับตัวยังไง ถึงจะได้กลายเป็นคนที่ทำงานเก่งอย่างรุ่นพี่บ้าง เนื้อหาในแต่ละบทจะเริ่มด้วยคำถามของพนักงานออฟฟิศมือใหม่ และอาจารย์คิยามะที่จะมาสาธยายวิธีการแก้ไขต่างๆ โดยสองบทแรกจะเป็นวิธีการเพื่อรับสารเข้าหรือ Input ส่วนอีกสองบทหลังว่าด้วยการส่งออกหรือ Output เทคนิคครอบคลุมหลายเรื่องที่เกี่ยวกับการทำงาน เพื่อช่วยให้คุณก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว และมีความสุขกับสิ่งที่ทำมากขึ้น ผมขอนำเนื้อหาในแต่ละบทมาเล่าให้ฟังสั้นๆ ดังต่อไปนี้ครับ บทที่หนึ่ง เคล็ดลับ Input หรือการรับเข้าอย่างมีประสิทธิภาพ Input หมายถึงการรับข้อมูลเข้าสู่ตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการอ่าน การฟัง หรือการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากหลายแหล่ง รวมทั้งโซเชียลมีเดีย การรับนี้เป็นขั้นตอนแรกก่อนที่จะนำสารที่ได้รับมา แปลงเป็นข้อมูลต่างๆ เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้ต่อไป สิ่งที่จำเป็นต่อการรับสารคร่าวๆ ได้แก่ ข้อที่หนึ่ง ต้องผ่อนคลาย ใจเย็นๆ รับได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อน ค่อยๆสั่งสมข้อมูลไปเรื่อยๆ ทั้งนี้วิธีการที่จะช่วยให้การรับมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือต้องฝึกสมาธิบ้าง เพื่อที่จะได้รับข้อมูลได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะจิตมีความมั่นคงมากขึ้น ข้อที่สอง อ่านหนังสือให้เยอะๆ ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นหนังสือพัฒนาตัวเอง จะเป็นนิยายก็ได้ เพราะส่วนใหญ่แล้ว หนังสือเป็นสื่อที่ผ่านการกลั่นกรองมาเยอะมาก ทั้งการเขียนมีความสละสลวย เป็นการฝึกสะสมคำศัพท์ที่ถูกต้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเรียนรู้ควรเป็นไปอย่างเป็นธรรมชาติ ตามความเร็วที่เหมาะสมของแต่ละคน พึงระลึกไว้ว่าทุกอย่างนั้นฝึกฝนกันได้ ค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อย แล้วองค์ความรู้จะเพิ่มพูนขึ้นมาก โดยที่คุณไม่รู้ตัวซะด้วยซ้ำ ข้อที่สาม เป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องอาศัยการปรับตัวและใช้เวลาบ้าง ศัพท์แสงทั้งหลายก็เป็นศัพท์เฉพาะในการทำงาน ก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย อีกทั้งการจะเก่งและเชี่ยวชาญในงานที่ทำได้ เป็นเรื่องธรรมดาอยู่เองที่คุณจำเป็นต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับงานที่ทำเฉพาะและขวนขวายให้มากขึ้นสักหน่อย การรับข้อมูลด้วยการฟังนั้นง่ายมากๆ แค่คุณเริ่มต้นด้วยความคิดที่ว่าเรื่องที่กำลังฟังอยู่นั้นน่าสนใจ ซึ่งอาจจะเป็นความรู้รอบตัวและอาจเป็นประโยชน์ในอนาคตก็ได้ แต่หากสิ่งที่ต้องฟังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องโดยตรงของงาน ให้คุณรู้สึกในใจว่าสิ่งที่กำลังฟังอยู่จะช่วยให้ทำงานได้ดีขึ้น และเป็นประโยชน์แน่ๆ อย่าเพิ่งรีบต่อต้านด้วยการบอกตัวเองว่า ฟังไปคุณก็ไม่เข้าใจหรอก หากทำได้ก็ให้ถามคำถามด้วยความใส่ใจ และจดบันทึกเท่าที่จำเป็น ต่อไปเป็นบทที่สอง เคล็ดลับคิดตามหลักตรรกะ บทนี้เป็นกระบวนการต่อมาหลังจากที่ได้รับสารหรือ input เข้ามาแล้ว เพราะว่าด้วยเรื่องของการนำสิ่งที่ได้มาจัดระเบียบความคิด รวมทั้งการคิดวิเคราะห์ เพื่อจะได้ตอบสนองต่อสิ่งต่างๆในที่ทำงานได้อย่างเหมาะสม เพื่อเตรียมพร้อมที่จะส่งออกหรือ output ในขั้นตอนต่อไปนั่นเอง แบ่งเป็นข้อที่หนึ่ง การจะจัดระเบียบความคิดของตัวเองได้จำเป็นต้องมีความรู้ในเชิงกว้างในเรื่องทั่วไปพอสมควร รวมทั้งต้องมีความคิดในเชิงลึกในงานเฉพาะของตนด้วย ดังนั้นหากอยากเป็นคนที่เก่งงานก็ควรเปิดหูเปิดตารับรู้องค์ความรู้เพิ่มเติมบ้าง อีกครั้งที่จำต้องบอกว่าการอ่านนั้นสำคัญมากๆ ข้อที่สอง การมีปฏิสัมพันธ์กับหัวหน้า เพื่อนร่วมงาน ลูกน้อง หรือลูกค้า ในกรณีที่เป็นพนักงานใหม่ ควรเป็นคนช่างสังเกตว่า อุปนิสัยของผู้ร่วมงาน หรือหัวหน้ามีลักษณะเป็นเช่นไร โดยกรณีของลูกค้า การเอาใจเขามาใส่ใจเรานั้นสำคัญมากๆ เช่น จินตนาการว่าหากเราเองเป็นลูกค้าจะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร มันเป็นกุญแจสำคัญ ทั้งนี้จะต้องรักษาผลประโยชน์ขององค์กรและลูกค้าไปพร้อมๆกันด้วย ข้อที่สาม ในกรณีที่คุณเป็นพนักงานใหม่ ความกล้าในการนำเสนอแง่คิดต่างๆเป็นสิ่งสำคัญ เพราะจะทำให้คุณโดดเด่นและเป็นที่จดจำแก่ผู้คนในบริษัทได้ ให้พึงระลึกไว้ในใจเสมอเลยว่า สิ่งที่คุณนำเสนอเป็นไปเพื่อประโยชน์ขององค์กร จงทำการบ้านให้มากๆ แต่ทั้งนี้ก็ไม่ควรจับผิดหรือต่อว่าความคิดของผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน เอาละครับ เราไปถึงบทที่สาม เคล็ดลับ Output หรือการส่งออกอย่างมีประสิทธิภาพ บทนี้เป็นเรื่องของการสื่อสาร การนำเสนอ และ present ความคิดของตัวเองให้ผู้อื่นได้รับรู้ เพราะหากคุณเป็นคนที่มีข้อมูลหรือองค์ความรู้มากมาย แต่กลับไม่สามารถส่งต่อไปให้ใครเข้าใจได้ ย่อมเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ สำหรับบทนี้เริ่มต้นด้วยข้อหนึ่ง หากคุณมีพรสวรรค์ในการพูดย่อมได้เปรียบกว่าแน่นอน แต่ความจริงก็คือการพูดให้เก่งเป็นเรื่องที่ฝึกฝนกันได้ และจำเป็นต้องฝึกด้วย วิธีการง่ายๆก็คือ ฝึกพูดคนเดียวให้บ่อยๆ เช่น ลองจินตนาการว่าหากได้รับคำถามนี้คุณจะตอบว่าอะไร คุณอาจฝึกพูดในรถ ในห้องนอน ในห้องน้ำ สิ่งสำคัญก็คือ ต้องพูดออกเสียงด้วย ไม่ใช่พูดแค่ในใจนะครับ ข้อที่สอง ต้องฝึกเสนองานให้เก่ง หมั่นฝึกซ้อมเตรียมตัวให้พร้อม และหลับตาจินตนาการว่า คุณกำลังเสนองานนี้ต่อหน้าผู้คนที่เป็นมิตร อีกทั้งหมั่นพูดออกเสียงให้ชัดเจน ให้มั่นใจ อันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้ อย่ากลัวที่จะตื่นเต้น แต่เรียนรู้ที่จะบริหารความตื่นเต้น เช่น ยิ้มให้บ่อยๆ ยอมรับว่าตัวคุณตื่นเต้น ให้เกียรติผู้ฟังเป็นต้น ข้อที่สาม เทคนิคการเขียนบทความ อีเมล หรืออะไรก็ตาม การสะกดให้ถูกต้องนั้นสำคัญมากๆ เว้นวรรคตอน เว้นบรรทัด ให้อ่านง่าย สังเกตในหนังสือในบทความที่คุณชอบบ่อยๆ ว่าเขามีวิธีการเขียนอย่างไร อดทนที่จะทบทวนซ้ำๆ ขัดเกลา แก้ไขจนกว่าจะพอใจ ทั้งนี้การเขียนนั้นไม่เหมือนการพูด เพราะมีเวลาขัดเกลาได้มากกว่า ทว่าการเขียนที่ดีควรให้ข้อมูลที่ชัดเจนแบบตรงประเด็น ถามตัวเองเสมอว่าถ้าเป็นเราจะอยากอ่านงานแบบไหนเป็นต้น ต่อไปเรามาว่ากันถึงบทที่สี่ กิจวัตรของคนทำงานผู้เติบโตก้าวหน้าตลอด บทนี้ว่าด้วยเรื่องของวิถีผู้นำนั้นต้องฝึกฝนนิสัยบางอย่างตลอดเวลา เพราะการจะเติบโตได้ไกลกว่าคนอื่น คุณต้องรู้ให้มากกว่าผู้อื่น เพราะรายได้กับความก้าวหน้าในวิชาชีพนั้น มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่มากกว่าผู้อื่นอยู่เสมอ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องเป็นนัก input ตัวยง ไม่อ่านก็ฟัง มันสังเกตสิ่งต่างๆ และศึกษาจากผู้อื่นอยู่เสมอ อีกทั้งเลือกสารที่จำเป็นต่อหน้าที่การงานและชีวิต ย่อมดีกว่าการเสพดราม่า หรือพูดไปเรื่อยแบบไม่กลั่นกรองแน่นอน ข้อที่สอง ต้องเรียนรู้ที่จะบริหารอารมณ์ตัวเองอยู่เสมอ อย่าเป็นคนที่ฉุนเฉียวโมโหง่าย เพราะงานของนักบริหารหมายถึงการบริหารปัญหาที่มันจะมีขึ้นอย่างแน่นอนและเกิดขึ้นอยู่เสมอด้วย หากไม่มีปัญหานั่นแปลว่าองค์กรนี้ก็ไม่จำเป็นต้องมีคุณก็ได้ ให้ถือว่าปัญหาเป็นเรื่องปกติและมีทางออกอยู่เสมอ ข้อที่สาม คนที่ทำงานเก่งไม่จำเป็นต้องทำให้ผู้อื่นคล้อยตาม หรือจำต้องได้รับการยืนยันจากใคร ให้คุณพูดคุยนำเสนอด้วยข้อมูลที่ศึกษามาแล้วเป็นอย่างดี อย่าหวั่นไหวกับอะไรง่ายนัก แต่หากข้อมูลของคนอื่นดีกว่า ก็พร้อมที่จะยอมรับและเปลี่ยนแปลง บทส่งท้ายนะครับ บอกตามตรงว่าหนังสือเล่มนี้ แม้ผมจะได้รับอภินันทนาการมาจากสำนักพิมพ์ แต่ขออนุญาตบอกตรงๆว่าไม่ค่อยอินกับเนื้อหาบางช่วงสักเท่าไหร่นะครับ ผมเองตอนที่เรียนจบมาใหม่ๆ ก็มีประสบการณ์ทำงานในบริษัทเอกชนอยู่หลายปี โดยทำงานขึ้นตรงกับประธานบริษัท โดยเริ่มต้นทำงานเอกสารก่อนจะขยับขึ้นมาเป็นเซลล์ ได้สัมผัสทั้งเพื่อนร่วมงาน ลูกค้า ได้แก้ปัญหา รวมทั้งได้มีโอกาสเห็นโลกมาหลายที่ เนื้อหาที่เขียนมาในเล่ม ผมพบว่านำมาใช้ประโยชน์ได้น้อยนะครับ ถ้าเทียบกับสังคมไทย เนื่องจากลักษณะนิสัยของคนไทย วัฒนธรรมองค์กรและชุดความคิดไม่เหมือนกับคนญี่ปุ่น โดยเฉพาะในออฟฟิศแบบไทยๆ มักจะมีมวลของความตื่นเต้นทุกๆวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน และบรรยากาศในการทำงานมักเป็นไปแบบอบอุ่น ถ้อยทีถ้อยอาศัยมากกว่าสังคมญี่ปุ่นในเล่มนี้ ที่เหมือนราวกับว่าจะมีการแข่งขันและมีความพยายามที่มากล้นจนเกินไป ระหว่างอ่านก็รู้สึกว่าอาจารย์คิยามะผู้เขียนเองใช้สมองซีกซ้ายและมีความเยอะไปหน่อย บางครั้งก็เกินจำเป็น เทอะทะและยากมากๆที่จะทำตามได้ เนื้อหาแต่ละบทมีอยู่หลายหน้า แต่หลักใหญ่ใจความอ่านไม่ค่อยสนุกและไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ทำให้รู้สึกว่าการทำงานกลายเป็นเรื่องที่เกรงๆ น่ากลัวที่จำต้องระวังตัวแจ ราวกับมีคนคอยจ้องจับผิดตลอดไปซะอย่างนั้น ไม่รู้ว่าด้วยความที่เขาเองเป็นนิติกรหรือเปล่านะครับ ทำให้เขียนออกมาได้แบบคิดละเอียดกันทุกๆเม็ดขนาดนี้ แบบนี้ผมว่าความคิดสร้างสรรค์น่าจะหดหายหมดแน่ๆเลยล่ะครับ ผมมองว่าในช่วงเริ่มต้นการทำงาน ก็ต้องมีการปรับตัวปรับใจกันเป็นของธรรมดา ซึ่งจำเป็นต้องใช้ความภาคเพียร ใช้ความเป็นน้องใหม่นี่แหละ ลองผิดลองถูกและอ่อนน้อม สอบถามและฝึกวิชาให้มากๆเข้าไว้ รวมทั้งใช้ความอ่อนเยาว์นี่แหละ เป็นอาวุธสำคัญที่จะช่วยให้เติบโตในหน้าที่การงานได้ อีกทั้งผมเชื่อว่าการหา mentor หรือพี่เลี้ยงที่มีทัศนคติที่ดีใจที่เปิดกว้าง และกระหายต่อการเรียนรู้ แค่นี้ก็เพียงพอในจุดเริ่มต้นของการทำงานแล้วล่ะครับ แต่ผมเองก็อาจจะผิดก็ได้ ท่านใดที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วรู้สึกสนุก หรือพบว่ามันมีประโยชน์ก็มาแชร์ให้อ่านกันได้นะครับ จะขอบคุณมากๆเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆ ฝากกด subscribe เพื่อมารับรู้รับฟังข้อมูลใหม่ๆได้ในทุกๆวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ